จริงๆที่ ปิดโรงเรียนที่นู่นเกี่ยวกับที่หนึ่งเหตุผลก็อยู่ที่จำนวนนักเรียน ค่อนข้างจะน้อย นะฮะสองก็อยู่ที่เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องงบก็ดีฮะก็เหมือนกับดูแล้วก็อาจจะไม่ฟิสเท่าไหร่ฮะจะให้เราดำเนินกันต่อไปอย่างเงี้ย ก็เรื่องที่3ก็เกี่ยวกับที่ เราก็บอก ปิดแล้ว เราก็ไม่ได้ปิดเราไม่ได้ปลดพนักงาน นักเรียนเขาก็ยังมีที่เรียนฮะเราก็รวมกันรวมตัวอยู่ที่ประชาอุทิศฮะแล้วก็สิ่งที่คิดว่าตัวนี้ก็เป็นทางออกค่อนข้างจะดีที่สุดอาจจะส่งผลดี ต่อนักลงทุนฮะเกี่ยวกับถ้าไม่เราก็จะขาดทุน สะสมไปตลอดไปอย่างเงี้ยเราก็มองไว้ที่ถ้าเราเอานักเรียนมารวมกันอยู่ที่ประชาอุทิศ ที่นู่น ขาดทุนสะสมอาจจะไม่มีแล้วพูดง่ายๆอาจจะเป็น consolidate ฮะให้การเงินฮะแข็งแกร่งมากขึ้น เฉลี่ยแล้วก็ ประมาณ 10-15 ล้านฮะต่อปีอย่างเงี้ยปีนี้อาจจะกระทบนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็ยังมีทรัพย์สินอาจจะต้อง write off หรืออะไรต่างๆฮะเราก็ต้อง ยอมรับอาจจะครั้งเดียว Q4 อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างจะกลับมาปกติฮะจะดีกว่า Q2 เรากระทบจากที่ไหนมั่งฮะจริงๆตอนเราโควิดฮะ เราก็ส่วนหนึ่งเราก็ ต้อง เราก็เข้าใจที่สถานการณ์ค่อนข้างจะ เกี่ยวกับ การเงินของผู้ปกครอง หรืออะไรต่างๆฮะเราก็มีโชว์สปิริตของโรงเรียนฮะเราก็ให้ส่วนลด ประมาณ 5-20% ให้ นักเรียนฮะของ ต้องจ่ายค่าเทอม 3 อย่างเงี้ย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งฮะก็บรรยากตัวนี้ก็เป็นที่ เราหมายถึงผู้บริหารเราก็เห็นด้วยนะฮะก็อยากจะ ส่วนหนึ่งก็เป็น loyalty แหละของผู้ปกครองของเราฮะ เรื่องที่สองก็จะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะมี รายได้ จะไม่มีฮะก็เกี่ยวกับที่เรื่องกิจกรรมพิเศษอาจจะเป็นเรื่องค่าอาหารอะไรอย่างนี้ฮะเพราะว่านักเรียนไม่ได้เข้ามาที่โรงเรียนฮะส่วนนี้ก็อาจจะกระทบนิดหนึ่งฮะที่เกี่ยวกับที่ งบการเงินด้านเรื่องค่าเทอมก็เมื่อกี้เล่าให้ฟังก็อยู่ที่เขาจะมี เกี่ยวกับเรามีให้ส่วนลดไปฮะนี่อาจจะส่งผลให้เราก็อาจจะกำไรอาจจะน้อยลงฮะ จริงๆเรานี่เป็นมีแผนอยู่แล้วฮะ ทุกธุรกิจเราอาจจะ เราก็มีวางแผน3 ปี 5 ปี เพราะว่าเรา ทำโรงเรียนไป สถานที่ใหม่ที่หนึ่ง เราไม่ลงทุนทีเดียวหรือตั้งแต่อนุบาลถึง มัธยมไป เราแบ่งเวลา เริ่มต้นเราทำ อนุบาลถึงป.3 เราก็ค่อยๆแตะเข้าไป ไต่ขึ้นไปอย่างนี้ฮะ จริงๆตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ วางแผนไว้ฮะ ตอนนี้ปัจจุบันที่ฝั่งธนฮะที่ SISB ธนบุรีเราต่อรับข้างๆจะเยอะมาก เรามี capacity ประมาณ 900 ปัจจุบันก็ขึ้นมา 700 กว่าคนฮะจากเทอมใหม่ ฮะก็เกือบมาก็ประมาณ 85% ของ capacity ของเรา ถึงเวลาเราต้องขยาย ตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็เป็นเริ่ม มีวางแผนออกแบบโครงการซื้อที่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยขยายจาก 900 capacity ขึ้นมาถึง 1,500 หมายถึงรองรับที่มัธยมด้วยฮะถึงมัธยมไป ตัวนี้เป็น growth หมายถึง growth ของ ฝั่งธนฮะเที่ยวนี้เราก็ลงทุนไปประมาณ budget ไว้ประมาณ 350 ล้านฮะโครงการนี้จะเสร็จ ตั้งเป้าจะเสร็จไว้ที่เปิดใช้บริการ ปีการศึกษาหน้า หมายถึงปีการศึกษาสิงหา ปีของปี 2021-22 ฮะหลังจากเรา IPO เราก็มีข้างๆจะมีเงินก้อนหนึ่งฮะที่ยังอยู่ในบริษัทฮะเผื่อไว้ ขยายการลงทุนอยู่แล้วฮะจริงๆเรื่องโปรเจกต์350 ล้านนี้ฮะเราก็ใช้ของเราเองไม่ได้ ใช้เงินสถาบันการเงินอะไรอย่างนี้ฮะเราคิดว่าสุขภาพเกี่ยวกับ การเงินของเราค่อนข้างจะแข็งแกร่งฮะปัจจุบันนี้ฮะ